ตอนนี้ดูลูกปลาแต่ละคอกเริ่มมารอผมแล้วฮะ แต่ละคอกนี่ต้องบอกว่ารอดเยอะมากประมาณ100-200ขึ้นนะทุกคน แต่ว่าตัวผู้ตัวเมียเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยเราต้องมาแยกอีกทีนึง ถ้าตัวผู้เยอะเนี่ยก็ถือว่าดีไปนะฮะ ชุดนี้จะเป็นปลาสายนีโม่กาแล็กซี่ครับ จะมีซามูไรปนด้วย เพราะว่าซามูไรตกสายผมก็โยนใส่เนาะ เพื่อให้เขาโตแล้วก็ทันนี่ทุกคน ปลาสายนี้ทุกคนต้องบอกว่าเป็นปลาที่เปอร์เซ็นต์ดีมากๆ แล้วก็เป็นปลาที่ผมเนี่ย ทำเป็นอันดับที่1เลยทุกคน ก็คือทำไว้เยอะที่สุดในฟาร์มเลย สีของเขาก็จะมีแบบ สีส้มดำแดงนะฮะ เป็นสีบ่งบอกของนิโม่ใช่ไหม แต่ว่าชุดเนี้ยจะมีแบบสีเขียวสีน้ำเงินเข้ามานะครับ เพราะว่าเขามีสายเลือดหรือว่าสายพันธุ์ของกาแล็กซี่อยู่นะฮะ คือต้องบอกว่ากาแล็กซี่แท้เนี่ยฟาร์มผมไม่มีนะ บางคนเนี่ยถามคอมเมนต์เข้ามาก็ ต้องบอกว่าไม่มีนะฮะ เนี่ยบางตัวจะแบบออกเป็นสีกาแล็กซี่แท้นะ เนี่ยถ้าเป็นกาแล็กซี่แท้สีจะประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ละ สีคือมันจะออกมาหลากหลายนะฮะ บางตัวจะออกแบบเป็นโทนิโม่ บางตัวออกแบบเป็นลูกครึ่งเลย เหมือนกับไทยกับฝรั่งอะทุกคน ได้แบบ ความเด่นมาทั้งสองทาง คือตอนนี้เปรียบเทียบกันมั่วละ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยมันจะได้แบบ ความเด่นมาทั้งสองทางนะฮะ มันจะมีความสีส้มอยู่ด้วย แล้วก็มีสีแดง มีสีแบบเกล็ดๆเคลือบสีน้ำเงินอย่างนี้นะฮะทุกคนเนี่ยก็คือลักษณะเด่นของ Nemo Galaxy แล้วก็ปัจจุบันผมทำจนสายเลือดตอนเนี้ย ค่อนข้างดีทุกคน ดูดิ ไอ้พวกนี้คือใกล้จะขึ้นได้แล้วฮะ โหยังอีกเยอะ แล้วตอนนี้ก็ต้อง เอาขึ้นฟอร์มนะฮะ เตรียมที่ขึ้นฟอร์ม นี่ก็อีกหนึ่งข้อฮะ นี่ลองดูดิ ถ้าเห็นหน้าผมเนี่ย เขาจะมารอมาออยู่อย่างนี้เลย บางคนบอกเฮ้ยนี่มันลูกปลาคาร์ฟหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคน <laughs> อันนี้เป็นพวกโค่ยนิโม่นะฮะ สีมันลายคล้ายๆปลาคาร์ฟฮะ ตัวนี้ก็เป็นสาย ตัวนี้จะเป็นสายไฮบริดคอกเนี่ย ใช่ คอกไฮบริดนะครับ นี่เป็นคอกไฮบริดทุกคน มันก็เป็น สีแบบ Galaxy Nemo เลยทุกคน แต่ว่า ทุกคนเห็น Galaxy Nemo คอกนู้นใช่ไหม มันจะสีน้ำเงินน้ำเงิน แต่ว่าตัวเนี้ย สีมันจะออกฟ้าๆครับ มันจะออกแบบเป็นบูแบบสีฟ้าน้ำทะเลทุกคน ลองดู นี่ผมเคยทำคลิป แบบคัดปลาสายไฮบริดขึ้นแล้วนะ เนี่ยมันจะออกแบบเงาเงานะฮะ แต่ว่าสีเนี่ยยังคงความ เป็นนีโม่กาแล็กซี่อยู่ แต่มันจะเงากว่านะฮะ ผมพูดไม่ถูก ถ้าใครแบบเคยแบบลองเพาะจะเข้าใจนะฮะว่าสายไฮบริดสีมันจะค่อนข้างแตกต่างนะฮะ ลองดู แตกต่างกันแค่นิดเดียว <laughs> ชุดนี้ก็เปอร์เซ็นต์ดีแล้วเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่3รุ่นที่4แล้วทุกคน อันนี้ก็เป็น Galaxy Nemo เหมือนกัน อันนี้ก็ Galaxy Nemo เนี่ยลองดูดิ <laughs> อันนี้คือตัวใหญ่มากบางตัว มาแล้วมาแล้วตัวนี้เบ็ดสวย ไปไหนแล้วนี่ตัวใหญ่ คอกนี้คือคอกพี่เขาออกมาเหลืองเยอะนะเพราะมันเป็น จะเรียกว่า multicolor ก็ได้ มันก็เป็นสายเดียวกันแหละแต่ว่า ผมอยากเรียก Galaxy Nemo นะฮะเดี๋ยวบางคนแบบเอ้ย ตัวนี้เป็นสียังไงเป็นสียังไงจริงๆเป็นปลาประเภทเดียวกันนะฮะเนี่ย ตัวนี้สีกำลังเข้านะฮะ แต่ชุดนี้สีไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ฮะไปทางออกแนวเป็น Nemo Classic นี่ทุกคนผมตัก Nemo Classic ให้ดูเนี่ย Nemo Classic สีเป็นอย่างนี้นะฮะ ส้มดำแดงประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาอาหารมาให้ลูกปลาก่อนนะครับ เริ่มขึ้นมารอผมแล้วอันนี้ก็ Nemo Galaxy คือ เรียกว่าไงอ่ะ 60% นะทุกคนเป็น Nemo Galaxy นะฮะ ส่วน 30% จะเป็นสายซามูไรดำซามูไรตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นปลาเปอร์เซ็นต์ดีมากที่สุดในฟาร์มนะฮะจะเป็นดำซามูไรแล้วก็เป็นปลาที่โตไวมากจริงๆผมทำคลิปไว้แล้วก็ลง ช่องตามใจเต้ยลองเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้อาหารปลาก่อนใครที่แบบชอบอยากจะเลี้ยงปลามีอะไรจะสอบถามนะครับเข้าสอบถามมาทาง inbox ได้เนาะเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย